สวัสดีครับพี่น้องครับเจอกันอีกแล้วนะครับผมกับผมนายเลิศ Channel ครับผม มื้อนี้มา พาพี่น้องมาอัปเดตหญ้านะครับ อ่าท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนะครับ นี่ครับ ท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟ แล้วก็หญ้าแพงโกล่าครับนี่ครับ อยู่สวน พอดีมื้อนี้มีออเดอร์นะครับออเดอร์จากลูกค้าทาง อำเภอเลิงนกทาจังหวัดยโสธร เป็น <coughs> ออเดอร์เจ็ดร้อยท่อนนะครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟนี่พอมีแบ่งปันให้พี่น้องไว้ด้วยครับ ครับมีบ่หลายแหละครับท่อนพันธุ์ แก่จัดแล้ว หญ้าเริ่มออกดอกแล้วครับพี่น้องครับนี่ครับเขาพฤศจิกาท่านว่าเนี่ยเริ่มออกดอกแล้ว ฝั่งนี้เป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับ เตรียมท่อนพันธุ์ให้ลูกค้าเพิ่น สำหรับพี่น้องผู้ใดสนใจกับผมมีแบ่งปันอยู่ด้วยครับแต่ก็ยังบ่หลายดอก เหลือน้อยเดียวครับ ยังบ่หลาย นี่ครับหญ้าหวาน ก็งามคือกัน แพงโกล่าก็งามครับ ท้ายเขื่อนก็ ออกดอกแล้ว ช่วงนี้ หน้าหนาวท่อนพันธุ์ หญ้ามันจะบ่ใหญ่เด้อครับ บ่คือหน้าฝน ท่อนพันธุ์จะไม่ใหญ่ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ประมาณนี้ เดี๋ยวแก่แล้วครับแก่จัดเนี่ย ครับ เดี๋ยวจะเตรียมท่อนพันธุ์ให้ลูกค้าเพิ่น ครับ สำหรับ ผู้ใดสนใจหรือว่าอยู่ใกล้ อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด บ้านหนองบัวน้อยตำบลเขาทุ่ง อำเภอ ตำบลเขาทุ่งอำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เขามีแบ่งปันอยู่นะครับพี่น้องครับหญ้าเนเปียท้ายเขื่อนซุปเปอร์ลิฟ หรือจะเป็นหญ้าหวานอิสราเอลครับเขามีแบ่งปันอยู่ครับนี่ครับ สำหรับลูกค้าผู้ใดสนใจหรือว่า ราคางัวถือกะ วงยางให้เราแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับ หญ้าแพงโกล่าก็งามครับผม ช่วงนี้ช่วงเกี่ยวข้าวเนาะ พี่น้องทุก บางคนเพิ่นก็เกี่ยวแล้วเมื่อวานเมื่อวานผมก็เกี่ยวไปแล้วครับ เกี่ยวขายก็ได้ราคาดีอยู่ข้าวปีนี้ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายปานใด ดีก็ปีที่แล้วประมาณบาทหนึ่งครับปีที่แล้วสิบบาทปีนี้สิบเอ็ดบาทอยู่ครับพี่น้อง ก็แล้วแต่สถานที่เนาะครับเนาะแล้วแต่พื้นที่เพิ่นรับซื้อเท่าใด จักบาทจักสตางค์ นี่นะครับพี่น้องครับ นะ เดี๋ยวจังใดสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับเด้อวันนี้มาอัปเดตตอนบ่ายๆจังหน่อย ถ่ายให้พี่น้องเพิ่นเบิ่ง เพื่อพี่น้องผู้ใดสนใจก็ ไปเข้ามาเบิ่งได้ครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตอนเตรียมท่อนพันธุ์กันเลยนะครับเด้อ